เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกา พลตรีวรพินิจ ขันธุปัฏน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม พร้อมด้วยคุณศิริลักษณ์ ขันธุปัฏน์ ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ได้นำกำลังพลและครอบครัว ประกอบพิธีบำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุเวียนเทียน เนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งวันสำคัญสากลโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับฟังธรรมเทศนา ธรรมวันวิสาขบูชา จากพระครูปลัดสุรวุฒิ ธรรมวาโท ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสาน ณ พุทธศาสนสถานค่ายศรีพัชรินทร์ ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญของโลก เนื่องจากเป็นวันที่พระพุทธเจ้า ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ซึ่งเป็นเหตุที่น่าอัศจรรย์ คือเกิดขึ้นในวันเพ็ญเดือนหกด้วยกันทั้งสิ้น เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระพุทธคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชาวพุทธทั้งหลายจึงได้ร่วมใจกันทำบุญ บำเพ็ญกุศล เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน